The Western Pyrenees is the land of the Basques, a fiercely independent people with their own language,
ทางด้านตะวัน ตกของเทือกเขาพิเร นิสเป็นดินแดนของ บัคส์ กลุ่ม ชนอิสระที่ดุร้ายมีภาษาประเพณี และวัฒนธรรมของตนเอง
traditions, and culture. They are believed to be one of the most ancient peoples in Europe.
เชื่อกันว่า พวกเขาเป็นหนึ่งในกลุ่ม ชนดึกดำบรรพ์ ที่สุดในยุโรป
The neat, whitewashed homesteads in the mountain village of Ascain
บ้านทาน้ำปูนขาวที่ประณีตใน หมู่บ้านภูเขาแห่งอัสคา
are typical of Basque architecture.
เป็นแบบฉบับของสถาปัตยกรรมบาสก์
The people are very proud of their homes,
ผู้คน ภาคภูมิใจ กับบ้านของพวกเขา มาก
and the family name is often a description of their house.
และนามสกุลก็มักจะ อธิบายถึงบ้านของพวกเขา อิชเท เบรี
Etcheberry, a common Basque surname,
นามสกุลบาสที่ใช้กันมาก
means new house,
หมายถึงบ้านใหม่
or
หรืออิชชองดีห
Etchandy
มายถึงบ้านใหญ่
translates as big house. The Basque game of pelote is centuries old.
เกมของชาวบาสก์ มีชื่อว่าเป ลอ มีอายุนับศตวรรษ
The original game was played with bare hands.
เกม ต้นแบบเล่นด้วยมือ เปล่า
Players now often use a wickerwork or leather glove.
ผู้เล่นในปัจจุบันใช้หวายสานหรือ ถุงมือหนัง
It is a game that combines skill,
มันเป็นเกมที่รวมความชำนาญความ คล่องแคล่วและความรวดเร็ว
agility, and speed, well suited to the fiery Basque temperament.
ซึ่งเหมาะ กับอารมณ์ที่ร้อนแรงของชาวบาสก์อย่างมาก
The Basque coast is among the most scenic in France.
ชายฝั่งบา สก์ อยู่ท่ามกลาง ทิวทัศน์ที่สวยที่สุดในฝรั่งเศส
Saint-Jean-de-Luz,
เซฮวนเดลุส
a modern-day fishing port,
ท่าตก ปลาในปัจจุบันเป็น หนึ่งใน เมืองชายฝั่งที่งดงาม
is one of the more picturesque coastal towns.
เหมือนภาพวาด
It was largely built on the proceeds of piracy.
ส่วนใหญ่มันถูกสร้างโดยการ ดำเนินการที่ละเมิดเอกสิทธิ์
The main resort on the Basque coast,
รีสอร์ท ที่สำคัญบนชายฝั่งบาสก์
Biarritz, has retained a chic and fashionable reputation acquired in the nineteenth century.
คือ ยาริกส์ รักษาความทันสมัยและชื่อเสียง ทางแฟชั่นที่ได้รับในศตวรรษที่สิบเก้าเอาไว้
It is also a mecca for surfers.
มันยังเป็นเป้า หมายสำหรับนักโต้คลื่นในปัจจุบัน
A short distance inland is Bayonne,
ไม่ไกลนัก บนแผ่นดินคือบาเยิร์น
the economic capital of the region and bastion of Basque traditions.
เมือง หลวงทางเศรษฐกิจของ เขตและเป็นสิ่งกีดขวางของประเพณีชาวบาสก์
During the annual festival in August,
ระหว่างงานฉลองประจำปีในเดือน สิงหาคม
the city is transformed into an ecstasy of excitement and the natural Basque joie de vivre
เมืองได้กลาย สภาพเป็นความตื่นเต้น อย่างล้นเหลือ และธรรมชาติชาว บาสก์ โจเดวีฟ ระเบิดไปถึงส่วนหน้า
bursts to the fore.
Young Basques are given an opportunity to prove their courage
ชาวบาสหนุ่มสาวได้รับโอกาสให้พิสูจน์ความกล้าหาญของพวกเขา
during the Course des Vaches,
ระหว่างคอสเดสวัช
one of the highlights of the festival.
หนึ่ง ในจุดเด่นของเทศกาล
The idea is to encourage the animals to go into one of the bars in the town square.
ความคิดคือกระตุ้นให้สัตว์ วิ่งไปที่บาร์ที่ ใดที่หนึ่งในจัตุรัสเมือง
Although the horns are capped,
แม้ว่าปลายเขาจะถูกครอบไว้
it is important to stay alert.
มันยังสำคัญที่จะตื่นตัวไว้
There are inevitably a few bruises and some broken bones,
การเกิด รอยฟกช้ำและกระดูกหักหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่
but the injuries are not usually serious.
การบาดเจ็บมักจะไม่ร้ายแรง
For most,
สำหรับ คนส่วนใหญ่
it's another tale to tell at the evening celebrations
มันเป็นนิทาน ที่ต้องเล่าในการฉลองช่วงเย็น
when the city is filled with music,
เมื่อเมืองเต็มไปด้วยเสียงดนตรี เสียงหัวเราะและเสียงเพลง
laughter, and song. To the east, in Languedoc,
ไป ทางตะวันออกในลองดัก
the medieval city of Carcassonne
เมืองยุคกลางแห่งกากาซอง
is a fairy tale linked to an age of brave knights and chivalry.
เป็นเทพนิยายที่เชื่อมโยงยุคแห่ง อัศวินและทหารม้าที่กล้าหาญ
For centuries,
นับศตวรรษกำแพง
two sets of walls made the city impregnable.
สองชั้นทำให้เมืองแข็งแกร่ง
The first ramparts,
ป้อมปราการแรก เดิมถูกสร้างโดยชาวโรมัน
originally built by the Romans, were reinforced in the thirteenth century.
ถูกเสริมให้แข็งแรงขึ้นในศตวรรษที่สิบสาม
During the same era, a new encircling wall guaranteed the city's invulnerability.
ระหว่างยุค เดียวกันนั้น กำแพงใหม่ที่ล้อมกำแพงเก่าถูกสร้างเพื่อรับประกันความแข็งแกร่งของเมือง
Four thousand people lived here during the Middle Ages,
ผู้คนราวสี่พันคนอาศัยอยู่ ที่นี่ระหว่างยุคกลาง และมีจำนวนถึงหนึ่งหมื่นคน
and as many as ten thousand when invasion threatened.
เมื่อถูก คุกคามจากการรุกราน
Only a few hundred people live here now,
ณ ปัจจุบัน ผู้คนไม่กี่ร้อยคนอาศัยอยู่ที่นี่
but the streets and buildings of their medieval ancestors
แต่ถนนและอาคารต่างๆของบรรพบุรุษของพวกเขาในยุค
still tell their story across the centuries.
กลาง ยังคงบอกเล่าเรื่องราวที่ผ่านมานับศตวรรษ
Languedoc is a nature lover's paradise of wide open spaces
ลองดัก เป็นสวนสวรรค์สำหรับคน รักธรรมชาติ ด้วยพื้นที่โล่งกว้างและ
and spectacular gorges.
หุบผาลึกชันอันน่าตื่นตาตื่นใจ
The river Ardèche, on the eastern boundary of the region,
แม่น้ำอาเด เช่ บน ชายแดนด้านตะวันออกของเขต ได้ตัดผ่านหิน
has cut a swathe through the thick rock and sculpted a natural archway.
ใหญ่และเซาะให้เกิดหลังคาโค้งตามธรรมชาติ
The Pont d'Arc, as it is known,
ป่อง ดาก ตามชื่อมันเป็นฉากหลังที่น่าตะลึง
is a stunning backdrop for canoeists and swimmers.
สำหรับนักพายเรือแคนูและนักว่ายน้ำ
One of the most impressive man-made monuments in the region
หนึ่งในอนุสาวรีย์ที่มนุษย์ สร้างขึ้นที่น่าประทับใจ ที่สุดในเขตคือปองดิกา
is the Pont du Gard, a mighty testament to the ancient power of Rome.
พระคัมภีร์ อันศักดิ์สิทธิ์ต่ออำนาจ โบราณของโรม
This vast aqueduct once carried the water supply to the nearby town of Nîmes.
ทางระบายน้ำ ขนาดใหญ่นี้ ครั้งหนึ่งเคยส่งน้ำไปยังเมืองใกล้เคียง แห่งนิม
The archways are not decoration,
ประตูโค้งไม่ใช่แค่ของตกแต่งแต่เป็นระบบสนับสนุนที่พิถีพิถัน
but an elaborate support system.
หินก้อนใหญ่บางก้อนหนักเกือบหก
Giant stones, some weighing almost six tons, were slotted together without mortar.
ตัน ได้ก่อเรียงกัน เป็นช่องโดยไม่มีการฉาบปูน
The southeast is in many ways the playground of France.
ด้านตะวัน ออกเฉียงใต้ในหลายๆทางเป็นสถาน ที่พักผ่อนที่อยู่ในความนิยมของฝรั่งเศส
It includes the famous Côte d'Azur,
มันรวมไปถึงโคตดาซูที่มีชื่อเสียง
the rich landscape of Provence,
ภูมิทัศน์ที่สวยงามของโพรวองซ์และเทือก
and the mighty French Alps,
เขาแอลป์ฝรั่งเศสอันทรง อำนาจที่ทอดยาวไปถึงดูฟิเน่แอลป์
stretching up to Dauphiné, Alpes
และซาวอย
and Savoy. Mont Blanc yet gleams on high.
มองบลัง ยังส่องแสงบนที่สูง
The words of the English poet Shelley to describe one of Europe's great mountains.
วลีของกวีชาวอังกฤษเชลลี่ที่ อธิบายถึงภูเขาที่ ยิ่งใหญ่ลูกหนึ่งของยุโรป
This sparkling alpine wonderland
ดินแดนมหัศจรรย์แห่งอัลไพน์ที่เป็นประกายนี้
is where the city dwellers of France and many other European countries
เป็น สถานที่ที่ชาวเมือง ทั้งในฝรั่งเศสและประเทศอื่นๆสามารถมาฟื้นฟูจิตวิญญาณที่อ่อนล้า
can revive jaded spirits. The French summer playground
สถานที่พักร้อนฤดูร้อน ของชาวฝรั่งเศสคือโคตดาซู
is the Côte d'Azur. The sunny climate
ภูมิอากาศที่สดใสและผืนน้ำสีน้ำเงินเป็นสิ่งที่
and sapphire waters are a magnet
ดึงดูด
not solely for the chic and wealthy.
ไม่เฉพาะ สำหรับคนทันสมัยและคนมีฐานะ
Half the population of northern France spend their vacation here.
ครึ่งหนึ่งของ ประชากรที่อยู่ทางตอนเหนือของฝรั่งเศส มาพักร้อนที่นี่